สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาล 3 ค่ะ วันนี้นะคะ ครูน้ำจะมาสอนเรื่องการนับตัวเลขและเขียนแสดงจำนวนตัวเลขในหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ เราไปดูกันเลย ครูน้ำนะคะให้เด็กๆนะคะลูกเปิดใบงานของตัวเอง ไปหน้าวันที่ 17 เดือนสิงหาคม พศ 2564 ใบงานหน้านี้ก็คือเป็นใบงานรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครูน้ำให้เวลาเด็กๆเปิดใบงาน 1 นาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ เด็กๆเปิดเจอกันหรือยังคะ ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ ใบงานหน้านี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ เราไปดูวิธีการทำใบงานเลยค่ะ ตัวอย่างในการทำใบงานนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะลูก หลักสิบและหลักหน่วย ที่เราเคยเรียนมานะคะ หลักหน่วยอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังคะ เก่งมากค่ะ หลักหน่วยก็คืออยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆพูดตามครูน้ำนะคะ หลักหน่วย ตรงนี้นะคะ ด้านหลัง หลักหน่วย ต่อไปด้านหน้าก็คือฝั่งนี้นะคะ พูดตามครูน้ำนะคะ หลักสิบ หลักสิบ เก่งมากค่ะ วิธีเรา จะนับจำนวน เราจะนับในหลักหน่วยหรือหลักสิบก่อนคะ เราจะนับในหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือนับจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ทีนี้หลักหน่วยเด็กๆก็รู้ไปแล้วค่ะ ว่าอยู่ด้านหลัง เราจะมานับเลขหรือนับจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ นับสับปะรดนะคะในหลักหน่วย เริ่มนับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 หลักหน่วยมีสับปะรดอยู่กี่ลูกคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ลูก เราก็เขียนเลข 6 ลงช่องว่างตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เรานับในหลักหน่วยเสร็จ เราก็จะมานับ หลักสิบ ที่อยู่ด้านหน้านะคะ เหมือนกันกับนับหลักหน่วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรานับสับปะรด ได้ 10 ลูก ซึ่ง 10 ลูกนี้นะคะ จะเป็นค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบนะคะ แต่โจทย์เขาถามหาตัวเลขแสดงจำนวนในหลักสิบ ซึ่งตัวเลขแสดงจำนวนในหลักสิบนะคะ ก็คือเลข 1 เราก็จะเติมเลข 1 ในหลักสิบนะคะ หลังจากที่เราเติมทั้งหลักหน่วยและก็หลักสิบเสร็จนะคะ เราก็จะมาเขียนคำตอบอยู่แถวด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเอาเลขที่เราเขียนลงมาเติมก็คือเลขอะไรคะ เลข 16 ค่ะ เก่งมากๆค่ะ หลังจากที่ดูตัวอย่างการนับจำนวนไปแล้ว และเขียนแสดงจำนวนไปแล้ว เด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว เด็กๆไปฝึกทำแบบฝึกหัดของตัวเองเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็จะขอจบการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล 3 ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ